เจียระไนพลอยหลากสีหลากหลายผ้าไหมเนื้อดีมากมีต้นอย่างใหญ่ อำเภอยางสีสุราชมีพื้นที่ทั้งหมด 226 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 141,250 ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดมหาสารคามห่างจากที่ตั้งจังหวัดมหาสารคาม 73 กิโลเมตร โดยมีอาณาเขตติดต่อ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอนาเชือก อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอยางสีสุราชมีประชากรรวมทั้งสิ้น 34,405 คน แยกเป็นชายจำนวน 17,104 คนหญิงจำนวน 17,301 คน และมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 1242 ครัวเรือน อำเภอยางสีสุราชแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 7 ตำบล 91 หมู่บ้าน 1 ตำบลยางสีสุราชมีจำนวน 13 หมู่บ้าน 2 ตำบลนาภูมีจำนวน 17 หมู่บ้าน 3 ตำบลแวงดงมีจำนวน 19 หมู่บ้าน 4 ตำบลบ้านกู่มีจำนวน 9 หมู่บ้าน 5 ตำบลดงเมืองมีจำนวน 9 หมู่บ้าน 6 ตำบลสร้างแซงมีจำนวน 12 หมู่บ้าน และ 7 ตำบลหนองบัวสันตุมีจำนวน 12 หมู่บ้าน อำเภอยางสีสุราชประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 7 แห่ง ได้แก่ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลยางสีสุราช 2. องค์การบริหารส่วนตำบลนาภู 3. องค์การบริหารส่วนตำบลแวงดง 4. องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกู่ 5. องค์การบริหารส่วนตำบลดงเมือง 6. องค์การบริหารส่วนตำบลขามเรียง และ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุ ประชากรส่วนใหญ่ของอำเภอยางสีสุราชมีรายได้ส่วนใหญ่ จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเช่นทำนา ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยเลี้ยงสัตว์หลังฤดูว่างเว้นจากการทำการเกษตร ประชาชน ประกอบอาชีพเสริม เช่นปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าไหมพื้นเมือง และทำผลิตภัณฑ์ทองเหลืองแปรรูป สรุปการดำเนินงาน ตรวจติดตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครองตามภารกิจที่สำคัญดังนี้ อำเภอยางสีสุราชดำเนินการให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2568 จนถึงปัจจุบันจำนวน 4 คู่แยกเป็นหญิง 3 คู่ชาย 1 คู่ และเทศกาลวันวาเลนไทน์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 จดทะเบียนสมรส 8 คู่สมรสเท่าเทียม 2 คู่ อำเภอยางสีสุราชมีการขับเคลื่อนมาตรการห้ามเผาในพื้นที่ คือ 1. รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติ เป็นตัวอย่างที่ดีในการงดเผาหญ้าวัชพืชขยะ และเศษวัสดุอื่นๆ 2. ประกาศห้ามเผาในพื้นที่เกษตรกรรม โดยรณรงค์ให้เปลี่ยนวิธีการกำจัดวัชพืช หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นการไถ กลบการทำปุ๋ยหมัก หรือใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการเร่งการย่อยสลาย 3. ประกาศห้ามเผาเด็ดขาดในพื้นที่ริมทาง ซึ่งหากพบเห็น จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดโดยเคร่งครัด 4. ประกาศห้ามเผาเด็ดขาดในพื้นที่ป่าไม้ ผู้ใดฝ่าฝืนจุดไฟเผาป่าหรือเผาในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ หากฝ่าฝืน จะมีการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด สรุปผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สามารถตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจากกลุ่มเป้าหมายเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟู สมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด โดยอำเภอยางสีสุราช สามารถดำเนินการนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดแบบชุมชนบำบัด CBTS ได้ตามจำนวนเป้าหมายที่จังหวัดมหาสารคามกำหนด การจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนมกราคม 2568 เป้าหมายจำนวน 10 ครั้งผลการดำเนินการจำนวน 10 ครั้งคิดเป็น100%การจัดระเบียบสังคมตามแผนปฏิบัติการยุทธการมหาสารคามเมืองปลอดภัยยาเสพติดอย่างน้อยเดือนละ 4 ครั้งรวม 20 ครั้ง ปฏิบัติการกวาดบ้านล้างบ้านตรวจสารเสพติดมีการดำเนินการดังนี้ ตรวจสารเสพติดข้าราชการเจ้าหน้าที่ลูกจ้างสมาชิกอสกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันจำนวน 314 คนผลบวกเป็น0ตรวจสารเสพติดเจ้าหน้าที่พนักงานส่วนท้องถิ่นจำนวน 180 คนผลบวกเป็น0อำเภอยางศรีสุราษฎร์โดยนายไพฑูรย์เกตแก้วเกลี้ยงนายอำเภอยางศรีสุราษฎร์ นำคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่ดำเนินการตามแนวทางโครงการลงพื้นที่ช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้ครัวเรือน ประชาชนทั้ง 7 ตำบลจำนวน 91 หมู่บ้าน โดยมีเป้าหมายหมู่บ้านอยู่ดีมีสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อำเภอยางศรีสุราษฎร์ได้ดำเนินการควบคุมการออกใบอนุญาตอาวุธปืนคัดกรองบุคคลที่มาขออนุญาตมีอาวุธปืนตามกรอบกฎหมายกำหนดพร้อมทั้งควบคุม ผู้ได้รับใบอนุญาตสถานที่เสี่ยงที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ตรวจสอบควบคุมการใช้อาวุธปืนตามสถานที่เสี่ยงกลุ่มบุคคลเสี่ยงเด็กเยาวชนในพื้นที่ โดยให้มีการเน้นย้ำต่อตรวจตราอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง อำเภอยางศรีสุราษฎร์มีโรงแรมที่ได้รับอนุญาตจำนวน1แห่งได้แก่โรงแรมทรัพย์วิไลซึ่งได้ดำเนินการตรวจตราตรวจติดตาม การดำเนินกิจการของโรงแรมตามกฎหมายกำหนดพร้อมกำชับผู้จัดการโรงแรมให้ตรวจสอบบุคคลเข้าพักห้ามให้เด็กนักเรียนเยาวชนมั่วสุมกระทำผิดกฎหมายในโรงแรม อำเภอยางศรีสุราษฎร์มีร้านประกอบกิจการค้าของเก่าจำนวน 9 ราย ซึ่งจำแนกรายละเอียดดังนี้ ร้านจำหน่ายทองคำจำนวน 3 ร้าน ร้านรับซื้อของเก่าจำนวน 3 ร้าน ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ รถเครื่องจักรการเกษตรจำนวน 3 ร้าน อำเภอยางสีสุราชได้ดำเนินการตรวจตราตรวจติดตาม การดำเนินกิจการของผู้ขออนุญาตประกอบกิจการค้าของเก่า ทั้ง 9 ราย ให้ดำเนินกิจการกฎหมายกำหนด พร้อมกำชับผู้ประกอบการให้ตรวจสอบบุคคลนำของเก่ามาจำหน่ายไม่นำของผิดกฎหมายของลักขโมยมาจำหน่ายให้แก่ผู้ประกอบการโดยกำหนดตรวจร้านประกอบการอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ผลการดำเนินงานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยางสีสุราช เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 จนถึงปัจจุบันมีจำนวน 4 เรื่องอยู่ระหว่างดำเนินการ และดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วคือ 1. เรื่ององค์การเผาขยะสุมไฟไล่ยุงให้วัว 2. การขอคืนทางเหมืองสาธารณประโยชน์ที่ถูกบุกรุก 3. การถอยรถยนต์พุ่งข้ามถนนไปชนกับเพลิงขายสินค้า และ 4. การปิดกั้นทางสาธารณะ อำเภอยางสีสุราชได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพุทธศักราช 2568 งบอำนวยการส่วนภูมิภาคครั้งที่ 2 จำนวน 15,900 บาท งบบูรณาการไตรมาสที่ 1 และ 2 จำนวน 387,500 บาท อำเภอยางสีสุราช ได้รับการสนับสนุนงบลงทุน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 6 โครงการดังนี้ 1. โครงการปรับปรุงอาคารที่ว่าการอำเภอยางสีสุราชจำนวน 200,000 บาท 2. โครงการก่อสร้างป้ายที่ว่าการอำเภอยางสีสุราชจำนวน 230,000 บาท 3. โครงการก่อสร้างรั้วรอบบ้านพักข้าราชการที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราชจำนวน 499,000 บาท 4. โครงการก่อสร้างลานอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอยางสีสุราชจำนวน 231,700 บาท 5. โครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเก็บพัสดุที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราชจำนวน 296,700 บาท 6. โครงการปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราชจำนวน 500,000 บาท